rpa ทำงานกับ Excel ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่องเป็นบอทช่องที่จะมาแชร์ความรู้เรื่องการสร้าง rpa อย่างง่ายๆ สำหรับวันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับ Excel จะเป็นยังไงเราไปดู demo กันก่อนเลยค่ะ สำหรับ robot ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการทำงานทั้งหมด สิบห้า action ค่ะ action ที่ หนึ่ง ถึง ห้า เราสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาสอนตั้งแต่ action ที่ หก จนถึง สิบห้า ค่ะ โดย action ที่ หก นะคะ เป็นการ close browser นะคะ พอดีครั้งที่แล้วเพนลืมสอนไปนะคะ แล้วก็ action ที่ เจ็ด นะคะ จะเป็น launch excel นะคะ แล้วก็ action ที่ แปด เป็นการ set active excel worksheet นะคะ action ที่ เก้า เป็น get first free column slash row from excel worksheet นะคะ action ที่ สิบ เป็น activate cell in excel worksheet สิบเอ็ด จะเป็นคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ สิบสอง เป็น activate cell in excel worksheet สิบสาม ก็เป็นคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ สิบสี่ เป็น write to excel worksheet แล้วก็ สิบห้า จะเป็น close excel ค่ะ โดยสิ่งที่ robot ตัวนี้ทำนะคะ ก็จะ close ตัว browser ไปนะคะ แล้วก็เปิด Excel ตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Bangkok Weather นะคะ หลังจากนั้นจะไป Active Sheet ที่ชื่อว่า Sheet หนึ่ง นะคะ แล้วก็จะไปหาตัวคอลัมน์หรือว่า row ที่เป็นตัวค่าว่างขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็จะ Active Cell ที่เรากำหนดค่ะ แล้วก็กดคีย์ลัดตัวหนึ่ง แล้วก็ไป Active ตัวเซลล์ที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็กดคีย์ลัดอีกหนึ่งตัว หลังจากนั้นก็จะเอาตัวค่าที่เราเก็บตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะคะ มาใส่ในตัวเซลล์ที่เรากำหนด หลังจากนั้นก็จะ close Excel แล้วก็ Save นะคะ ก่อนจะไปเขียน robot เรามาดูโจทย์และแนวคิดกันก่อนนะคะ คลิปนี้มีเนื้อหาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูกดดูได้ที่ลิงก์ YouTube นะคะ เดี๋ยวเพนแปะไว้ให้ด้านล่างค่ะ จากครั้งก่อนนะคะ เราให้ robot เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่า Bangkok Weather นะคะ แล้วก็ให้เก็บตัวอุณหภูมิมาแสดงผลทางจอภาพนะคะ ซึ่งการแสดงลักษณะนี้จะเป็นแค่การแสดงเพียงชั่วคราว ไม่สามารถเก็บมาไว้ใช้งานต่อได้นะคะ ซึ่งอันนี้เราเรียกว่า soft copy ดังนั้นเราก็เลยจะเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะไปเก็บไว้ใน Excel โดยที่ตาราง Excel ของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม คอลัมน์ประกอบไปด้วย date time แล้วก็ temperature นะคะ เราก็จะเก็บไปในแต่ละวันว่าวันนั้นเนี่ยเวลานั้นมีอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พอเราเจอโจทย์แบบนี้ robot ก็จะถามเราขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ แล้ว input ของคุณน่ะอยู่ที่ไหนหรอ ในหน้าจอของตัว Google นะคะ มันจะมีแค่วันที่เป็นวันในสัปดาห์ มันไม่ได้มีวันที่เราต้องการนะคะ ส่วนเวลาเนี่ยมีอยู่ก็จริง แต่ว่าคราวที่แล้วเราไม่ได้สอนให้เขียนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนเพิ่มนะคะ ส่วนตัวอุณหภูมิเนี่ยเราหามาได้แล้ว
แนวคิดการหาวันที่
วิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือการใช้ฟังก์ชัน today แล้วก็วิธีที่สองเนี่ยคือการใช้ hotkey control กับ semicolon หรือว่า control กับ วอแหวนนะคะ ซึ่งกรณีนี้ฟังก์ชัน today จะยังไม่ตอบโจทย์เรานะคะ เราต้องใช้ hotkey แทนค่ะ ก็มาดูนะคะว่าทำไมมันถึงไม่ตอบโจทย์ เจ้าฟังก์ชัน today อะค่ะ ปกติจะให้ค่าออกมาตาม Windows ของเรา ถ้าวันนี้เป็นวันที่ ห้า มันก็จะแสดงวันที่ ห้า เราคาดหวังว่าวันถัดไปมันต้องแสดงวันที่ หก ให้เราใช่ไหมคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราเคยเก็บไว้ว่าเป็นวันที่ ห้า มันก็จะถูกแปลงเป็นวันที่ หก ไปด้วย เพราะว่าฟังก์ชันนี้จะดึงค่าจาก Windows ของเรา ดังนั้นเราก็จะได้เป็นวันที่ หก สองบรรทัด มันก็จะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้นะคะ เราก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วฟังก์ชัน today มันเอาไปใช้ทำอะไร คำตอบก็คือมันใช้คำนวณอายุหรือว่าอายุงานนะคะ การบันทึกข้อมูลอายุลูกค้าค่ะ เราควรจะเก็บเป็นวันเกิด ถามว่า เอ๊ะ ทำไมหรอ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ เราไม่ได้บันทึกอายุลูกค้าวันเดียวกันเสมอไปนะคะ เราจะมีลูกค้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็มีลูกค้าตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเกิดเรา เอ่อ เก็บข้อมูลแค่อายุของลูกค้าค่ะ แล้วเราไม่ได้เก็บวันเกิดไว้ เราก็จะต้องมาเสียเวลาในการคิดว่า เอ๊ะ ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยอายุเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราเก็บวันเกิดของเขาไว้ค่ะ เราก็จะสามารถเอาไปคำนวณอายุของเขาเมื่อไหร่ก็ได้ กลับมาที่เรื่องของเรานะคะ ที่บอกว่า date เนี่ยควรจะใช้ hotkey control กับ semicolon หรือว่า control วอแหวน ก็เพราะว่าตัวนี้ค่ะ มันจะแทรกค่าที่เป็นวันที่ปัจจุบันอันเนี้ยให้เลย แล้วก็สแตมป์ให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เป็นวันที่ ห้า มันก็แสดงวันที่ ห้า พอวันถัดมา เราคาดหวังให้มันแสดงวันที่ หก ตัว hotkey ตัวนี้ค่ะ ก็จะให้ค่าออกมาอย่างที่เราอยากจะได้นะคะ
แนวคิดการหาเวลา
กรณีของเวลาเนี่ย เราก็สามารถหาได้จากฟังก์ชัน now แล้วก็ตัว hotkey control shift แล้วก็ semicolon หรือว่าภาษาไทยคือ control shift วอแหวนนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับกรณีที่แล้วเลยก็คือเราใช้ฟังก์ชัน now ไม่ได้นะคะ เพราะว่า now เปลี่ยนไปตามเวลาใน Windows เลยนะคะ ส่วนตัว hotkey control shift แล้วก็ semicolon นะคะ จะสแตมป์ค่าให้เรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าฟังก์ชัน now ค่ะ มันจะให้ output ออกมาเป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ก็คือมันจะมีของแถมมาให้เราด้วยนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาเตรียมไฟล์ Excel กันก่อนนะคะ ให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาชื่อว่า Weather ค่ะ แล้วก็สร้างไฟล์ Excel ชื่อ Bangkok Weather นะคะ แล้วก็ในไฟล์ Excel ให้สร้างคอลัมน์ header ชื่อว่า date time แล้วก็ temperature แล้วก็กด save นะคะ จากนั้นเราจะไปเขียน robot กันค่ะ มาที่ Power Automate นะคะ แล้วก็มาที่รูปดินสอนะคะของตัว Bangkok Weather นะคะ คราวที่แล้วเรายังไม่ได้ปิดเบราว์เซอร์นะคะ ก็ให้มา search คำว่า close web browser นะคะ แล้วก็ลากมาวาง อันนี้โปรแกรมมันก็จะดึงตัวแปรของ action ที่ หนึ่ง มาให้นะคะ ก็คือเบราว์เซอร์ก็กด save ได้เลย ถัดไปเราจะทำงานเกี่ยวกับ Excel นะคะ ก็ให้พิมพ์คำว่า Excel แล้วก็เราจะเริ่มจากการเปิด Excel นะคะ ก็ลากคำว่า launch Excel มาวาง แล้วก็เลือกตรง drop down list นะคะ ใช้เป็นตัว Open Following Document นะคะ แล้วก็ไป browse ตัวไฟล์ Excel ที่เราจะใช้ขึ้นมา อย่างของเพนจะอยู่ที่ Desktop นะคะ แล้วก็ Weather แล้วก็ Bangkok Weather ค่ะ แล้วก็กด Save ได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะเราจะ set active Excel worksheet นะคะ ก็ลากคำว่า set active Excel worksheet มาวางนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ worksheet เข้าไป อันนี้ก็คือเป็นการบอกว่าเราจะทำงานที่ worksheet ชีตไหนนะคะ ก็ใส่ว่าชีตหนึ่งเข้าไปค่ะ จากนั้นเราจะ get first free column or row นะคะ ก็อันนี้เราอาจจะขยายออกมาหน่อยก็ได้ แล้วก็เอาคำว่า get first free column or row มาใส่ ก็จะได้ตัวแปรออกมา สอง ตัวคือ first free column แล้วก็ first free row นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมคือถ้าเราอยากแก้ชื่อตัวแปรค่ะ ก็สามารถแก้ข้างในเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ได้เลย แต่อันนี้เราจะไม่แก้นะคะ ก็ save แล้วก็ถัดมานะคะ เราจะ active cell in Excel worksheet ซึ่งคำสั่งนี้มันจะอยู่ใน Advanced ก็ต้องกดปุ่ม expand ตัว Advanced นี้นะคะ แล้วก็มาหาคำว่า active cell in Excel worksheet หรือใครจะพิมพ์ตรงช่อง search ตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ activate cell in Excel worksheet ก็ลากมาใส่ ทีนี้ตรงคอลัมน์อะค่ะ ก็อาจจะมาดูตรง information ข้างหลังนะคะ ว่าเขารับค่าเป็นตัวเลข หรือว่าตัวหนังสือก็ได้ แล้วก็ในไฟล์ที่เราอยากจะให้เขามาใส่เนี่ยก็คือเป็นคอลัมน์ A แล้วก็ B แล้วก็ C นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะใส่เป็น A แล้วก็ตรงบรรทัดหรือว่า row นะคะ เราก็จะใส่ตัวแปรที่ได้มาจากบรรทัดที่ เก้า ก็คือ first free row กด select นะคะ แล้วก็ save อันนี้เขาก็จะไปหาตัวคอลัมน์ A ที่มีแถวว่างอันแรกค่ะ แล้วเราก็จะใส่ตัววันที่โดยการกดคีย์บอร์ด Control แล้วก็วอแหวนหรือ Control Semicolon นะคะ อันนี้เราไปที่คำสั่งคีย์บอร์ดที่ชื่อว่า Send Key นะคะ ก็ลากมาใส่ได้เลย เราจะ insert key นะคะ แล้วก็มาที่ miss แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มี control แล้วก็ไม่มี semicolon เราจะต้องไปดูว่า key code ของ สอง ตัวนี้คืออะไร แล้วก็การกดพร้อมกันเนี่ยจะต้องเขียนยังไงนะคะ แล้วก็ความพิเศษอีกอันหนึ่งของการใส่พวก hotkey ลงไปใน Excel เนี่ยจะต้องปิดท้ายด้วยตัว enter อันนี้เพนจะใส่ enter ลงไปก่อน ก็คลิกไปที่ enter จะเห็นว่า enter เนี่ยกลายเป็นปีกกา แล้วก็มีคำว่า return ก็คือตัวนี้เป็น key code ของปุ่ม enter ตัวเดียวนะคะ เราจะมาใส่ตัว control กับ semicolon นะคะ ก็ในเอกสารเพนจะอธิบายไว้ แล้วก็มีลิงก์ไปที่ตัว power user microsoft dot com นะคะ มีคนเขาถามคำถามนี้ไว้ เราก็จะรู้ว่าเจ้าปุ่ม control นะคะ มันแทน key code เป็นคำว่า control ส่วนตัว semicolon นะคะ จะใช้ O E M แล้วก็ S ตัวใหญ่ semicolon นะคะ เราก็จริงๆ สามารถ copy ตรงนี้ไปใส่ในตัว Power Automate เลยก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเพนลบ return ออกไปก่อนนะคะ ก็จะใส่แค่นี้เลย ก็กด save ถัดไปเราจะทำเหมือนกับบรรทัดที่ สิบ กับ สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าจะขยับไปที่คอลัมน์ B แล้วก็จะเปลี่ยนจาก Control Semicolon เป็น Control Shift แล้วก็ Semicolon นะคะ ก็ก๊อปทั้งบรรทัดที่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด มาได้เลย กด Control C Control V แล้วก็มาแก้บรรทัดที่ สิบสอง นะคะ ให้กลายเป็น B แล้วกด Save ส่วนตัว Send Key เนี่ย ก็อาจจะมาดูจากเอกสารนะคะ สังเกตตัววงเล็บนะคะ การที่เขาต้องกดพร้อมกันเนี่ย มันก็จะต้องซ้อนวงเล็บเข้าไป จะคล้ายๆกับการเขียนสูตรบน Excel นะคะ เราก็กด Save นะคะ ถัดไปนะคะ เราจะ write to Excel นะคะ ก็กลับไปที่คำสั่ง Excel นะคะ หรือใครจะพิมพ์คำว่า write Excel ไปเลยก็ได้ ซึ่งอันนี้จะเป็นคำสั่งที่อยู่ด้านนอกนะคะ ก็ write to Excel worksheet แล้วก็ value ที่จะ write นะคะ ก็คือตัว attribute value ที่อยู่ในคลิปที่ หนึ่ง ก็คืออันนี้จะเป็นค่าอุณหภูมิที่เราเก็บมาจาก Google นะคะ แล้วก็ write mode เป็น on specific on specified cell นะคะ แล้วก็คอลัมน์จะเป็นคอลัมน์ C ส่วน row ก็จะเป็นตัว first free row นะคะ ก็กด save แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราจะ close Excel ก็ลากคำสั่ง close Excel มาใส่ แล้วก็อันนี้มันก็จะบอกว่าเราจะปิดตัวไฟล์ Excel แล้วก็จะ save หรือเปล่า อันนี้เราก็กดเลือก drop down นะคะ แล้วก็ save document ก็กด save อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป run ตัว robot ตัวนี้นะคะ สิ่งที่ robot จะทำค่ะก็คือ มาหาว่าคอลัมน์ A เนี่ย แถวที่ว่างแถวแรกคืออะไร ถ้าเจอให้กด Control Semicolon หรือ Control วอแหวน แล้วก็ Enter แล้วก็มาที่คอลัมน์ B นะคะ กด Control Shift วอแหวน แล้วก็ Enter แล้วก็เอาค่าอุณหภูมิที่เก็บได้จากคลิปที่หนึ่งมาใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวบรรทัดนี้ขอลบออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ run robot กันค่ะ ก็ run เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ว่า robot ก็จะ run แล้วก็ save Excel ให้เรานะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ rpa ทำงานกับ Excel ยังไง ใครที่ยังงงเรามีแจกเอกสารไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดสาระดีๆจากเป็นบอทกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ